หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันนี่ชัก
เฮ้ย
อยาก
เฮ้ย
อยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นหมีแพนด้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยากจะรู้มันอยู่ยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
มันกินอะไรจึงได้โตมากินยอดฟ้ายอดไผ่ยอดหญ้าและกินพิซซ่าก็ดังกับคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หมีแพนด้า
เฮ้ย
หมีแพนด้า
เฮ้ย
หมีแพนด้าหมีแพนด้า
เฮ้ย ไม่ใช่
ก็พี่ไงหมีแพนด้า
ไม่ใช่กูเนี่ยมึงจำกูไม่ได้นี่เนี่ย
ถ้ามึงไม่ใช่ แสดงว่ามึงต้องเป็น ไอ้คอมมิวนิสต์
ไอ้ไหมนี่บ้าหลายอย่างซะด้วยนะ
มึงเข้ามาได้ยังไงในประเทศไทย
เฮ้ย
ถ้ามึงไม่ออกไปอ่ะกูจะยิง
เฮ้ยโอ้ยยังไม่เอาไม่เล่นนะโดนหูโดนตาบอดไปเล่นไป โดนหู
กูจะไม่ยิงตามึงจะไม่ยิงเป้า
เฮ้ยอย่า อย่า โดนตาบอด อีเพียง อย่า ไม่เล่น อย่าโดน อย่าบีบคั้นกูนะ อีเพียง
เอาแล้ว
เอาระเบิดไปแดกเหรอ
เฮ้ย ปุ้ง
ไงมึง บีบคั้นกูนัก เจอระเบิดไปทิ้งเงียบกริบเลย มึงต้องเจออย่างเงี้ย เฮ้ย เพียง อีเพียง
โอ้ย
แทงโก
โอ้ย
เป็นอะไร
โอ้ย โอ้ย
โอ้อะไร
โอ้
โอ้อะไร
โอปักกังน้ำสาย
โอ้ ไม่รู้ว่าใครเป็นมากกว่ากันแล้วจะไม่ชวน เอารถจอดดูได้ก่อนครับ
เป็นไงบ้างมันไหม ความเหงาเป็นครัวบวกครัวลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนลาวลาน ความเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาและสายตาส่องส่งไปทักทายกัน หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงปาน
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ความรักพี่บานนะสีธัญญา ไปแล้วบ้าทั้งคู่ ไม่มีใครห้ามใครจ้างทางกับจีกันทั้งคู่ อีเวียง ไปหา
จ๋า